สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ไม่ได้มาโชว์เรื่องการออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าจะเอาประเด็น การมีไอเดียสำหรับการที่จะ มีอาหารที่แบบง่ายๆ แล้วก็มันเข้ากับฤดูร้อนนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราทุกๆคนก็จะรู้ เคยได้ยินมาใช่ไหมคะว่า ร่างกายของเรามีความไม่สมดุล ถ้าร่างกายเราไม่สมดุลแล้วมันจะเกิดอาการป่วยเกิดขึ้นได้นะคะ หรือทางภาษาจีนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าหยินแอนหยางนะคะ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยไม่มีความ balance ไปทางร้อนมากเกินไปหรือไปทางเย็นมากเกินไป มันก็จะมีผลกระทบกับเรื่องสุขภาพของเรานะคะ แต่ถ้าพวกเราต้องการที่จะ ศึกษาให้มันลึกเข้าไปอีกนะคะ ก็ไปหาอ่านดูนะคะในอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าไปฟังดูตาม YouTube ในช่องต่างๆที่ เขามีประโยชน์กันพูดเรื่องของการมีประโยชน์นะคะ แต่วันนี้ จะมาทำให้ ดูว่า อากาศร้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยบางทีนะคะ มันเราต้องรับผิดชอบครอบครัวของเราด้วย แล้วก็ตัวเราด้วยนะคะ ว่าเราจะมีไอเดียยังไงสำหรับการที่จะ เอ่อเราได้ เรามีสุขภาพที่ดี เราสามารถไปทำงานนอกบ้านได้ หรือว่าเราสามารถที่จะทำอาหารให้กับ ครอบครัวของเราง่ายๆสักหนึ่งมื้อนะหรือว่าวันละหนึ่งมื้อ เราหรือถ้าพวกเราอยากจะเซฟ เรื่องการใช้เงินนะคะ เราก็ทำแบบง่ายๆแบบนี้ได้เหมือนกัน มันไม่จำเป็นต้องมีเครื่องอุปกรณ์อะไรมากมายนะคะ แล้วก็ คือที่มาทำเทปนี้ เมื่อวานมีประเด็นอยู่สองประเด็นนะคะ ก็เข้าไปที่ร้านนะคะ แล้วก็ไปนั่งคุยกับน้องๆ เขาก็จะบอกว่าพี่หนูมีลมที่หูออกมา หนึ่งคนนะคะ ส่วนอีกคนก็บอกว่าพี่หนูทำอาหารไม่ค่อยเป็น หนูต้องมาทำงานหนูไม่รู้จะ ทำยังไง เรื่องการดูแลครอบครัวนะคะ เราก็เลย มานั่งคิด เออ งั้น เราก็มาทำ ทำให้ดูนะว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันอาจจะเอาไปเป็นไอเดียของบางคนได้นะคะ แล้วมาพูดเรื่องหูร้อนนิดนึงนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยถ้ามันขาดความสมดุลเนี่ย มันจะไป เหมือนกับ อันนี้มันเป็นความเชื่อที่ ไม่ได้เชื่อส่วนตัว นะคะมันเป็นการแพทย์ทางเลือก อย่างแพทย์ไทยก็มีนะคะแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนจีนก็มีเรื่องการไม่สมดุลในร่างกายนะคะเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีความร้อนเยอะเกินไป เพราะว่าเราอาจจะ เกิดจากการที่เรา คิดเยอะเกินไปเกิดที่เราทำงานมากเกินไปเกิดที่เรากินอาหารผิดเกิดจากอากาศร้อนหรือมันรวมๆทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเคยได้ยินสโลแกนที่เคยได้ยินไหมคะว่า หูดับตับร้อน นะคะก็แสดงว่าอะไร ตับของเรามันร้อนเกินเราอาจจะกินน้ำได้ไม่เยอะเกินไม่ไม่ไม่เพียงพอสำหรับร่างกายของเราในวันวันนั้นนะคะ หรือ เราอาจจะมีกิจกรรมเยอะการพูดเยอะการอะไรเยอะ ลมเข้าปากความร้อนในการทำ กิจกรรมต่างๆของเราเนี่ยในร่างกายอ่ะ มันไม่มีอะไรที่เข้าไปดับความร้อนไงคะมันก็เลยร้อนเกินเพราะความร้อนมันเยอะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะบางคนก็อาจจะไปเกิดตรงที่ เป็นเส้นเลือดขอดโป่ง ริดสีดวง นะคะ เอ่อเส้นเลือดหัวใจโต สิวฝ้าขึ้นนะคะบางคนตาเนี่ยเส้นเลือดตาก็ อักเสบนะคะ หู มีลมออก นะคะหูมีเสียงจักจั่นร้องนะคะ แล้วก็อะไรกัน หลังจากนั้นมันก็จะมาเรื่อยๆนะคะอันนี้อันนี้คือมันเป็น อย่างที่บอกที่ที่ว่าไม่ได้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันเป็นการศึกษาเรื่องการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนจีนมานะคะอ่า เอ่อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ น้องเขาต้องมาทำงานแล้วก็ ไม่รู้จะทำมีไอเดียแบบไม่รู้จะทำยังไงกับการที่จะทำกับข้าวไว้ที่บ้านแบบเร็วๆโดยที่เราไม่มีเวลานะคะ แล้วก็ที่ทำมาเนี่ยก็คืออยากจะให้ดูว่าการใช้ชีวิตง่ายๆนะมันไม่ การมีสุขภาพดีๆชีวิตง่ายๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจ่ายด้วยเงินเสมอไปนะคะ วันนี้ก็เลยนึกตอนเช้าได้ตอนเช้าไปวิ่งนะคะก็เลยมานั่งนึกว่าเออ งั้นเราก็ทำในสิ่งที่เรามีแล้วกันอย่างเมื่อวานนะคะก็ ไปที่ร้านผักที่เป็นร้านตุรกีนะคะ ก็จะไปเลือกซื้อผัก หลายๆ ครั้งเนี่ยตัวเองเนี่ยพยายามที่จะเลือกผักในส่วนของออร์แกนิกแต่บางครั้งเนี่ย การที่มันเป๊ะเกินไปมันก็ อย่าง ร้านออร์แกนิกเนี่ยมันไกลใช่ไหม เราต้องขับรถไปไกล แต่ร้านตุรกีเนี่ยมันใกล้บ้านเรา เราก็เลือกเอาสิ่งที่มันสะดวกกับเรา เพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ต้องไปทำงานต่อนะคะ มันก็ต้อง save เวลานิดนึง ไอ้วันไหนถ้าเราอยากกินออร์แกนิกได้ ถ้ามันหาได้เราก็กินนะคะ ไอ้ส่วนวันไหนถ้ามันหาไม่ได้จริงๆ เราก็ ชิวๆ แต่ว่าเราก็ต้องมาล้างนะคะ ล้างน้ำให้มันสะอาด อาจจะใส่เกลือนะสักสองช้อนชา แล้วก็แช่เอาไว้ ยี่สิบ นาที หรือว่าเปิดน้ำก๊อกแล้วก็ให้น้ำล้างไหลออกไป หรือว่าเอาน้ำซาวข้าวอย่างสมัยก่อน หรือว่าผงถ่านแช่ผักเอาไว้ อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อ้าว งั้น สิ่งแรกที่จะทำนะคะ สำหรับตัวเองนะ เช้ามานะคะ อันนี้นะคะเป็นผักที่เราไปซื้อมาเมื่อวานใช่ป่ะ เช้ามาคือตัวเองเนี่ย ตื่นเช้ามานะคะ ก่อนที่จะไปวิ่งใช่ไหม เราตื่นมาประมาณตีห้าครึ่งนะคะ ส่วนสามีก็แล้วแต่ว่าเขาอะจะไปทำงานตอนไหนนะคะ เราก็ คั้นน้ำ ผักและผลไม้สดนะคะ ผักเนี่ยที่ชอบใช้นะคะ ก็จะปนๆกันไปนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ได้มาก็คือ เอ่อจะเป็น มันลักษณะเหมือนผักชีนะ ที่ภาษาไทยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะเอ่อ ที่มัน ไว้กินกับขนมจีนนะนะ อืม แล้วก็ผักชีลาวอย่างนี้ใช่ป่ะ อ่า นี่นะ แล้วก็อันนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือบางทีไปซื้อของเนี่ย ไม่ได้ดูว่ามันเรียกว่าอะไรด้วยนะ มันเป็นความ ไม่ดีมั้ง มั้ง เออ ไม่รู้ เนี่ยเราก็เอาผักเท่าที่เรามานะคะ เอามาหั่นไหมเนาะ อันนี้เหลือไว้ใบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำ อาหารมื้อง่ายๆนะคะ เราก็จะมีแครอท อ้าวแตงกวานะคะ แตงกวาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดับฤทธิ์ร้อนได้ดีมากนะคะ ถ้าใครหาผักที่ ถ้าอย่างเราอยู่เมืองไทยเนี่ย อ่าอันนี้แอปเปิลเขียวนะคะ แอปเปิลเขียวนี่ก็จะออกอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ แตงกวา ถ้าเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราสามารถที่จะไปหาน้ำ ใบเตยสดหรือไม่ก็น้ำย่านางนะคะ หรือว่าเราไปซื้อย่านางสดนะคะมาคั้นเองก็ได้ อันนี้มันย่านางเนี่ยลองไปศึกษาดีๆเนี่ยจะมีคุณประโยชน์มากมายนะคะ อย่างตัวเองเนี่ยเคยเป็นไทรอยด์เป็นพิษ นะคะ แล้วก็ได้น้องที่น่ารักคนหนึ่ง เขาก็จะซื้อใบย่านางกับใบเตยมาให้เราประจำ ระยะเวลาหนึ่งปี นะคะ ตอนนี้ก็หายแล้ว โดยที่ กินยาเพียงแค่สามเดือน เพราะอะไรถึงกิน ก็เพราะว่าหมอและสามี เขาไม่รู้ว่าเราไม่กินยาตั้งแต่ต้น ค่าเลือดมันไม่ลงในสิ่งที่หมอต้องการ เขาก็เลยจะส่งให้เราไปฉีดยาเข้าเส้น เราก็เลยตัดความรำคาญกินยา พอกินเข้าไปสักสามเดือนมั้ง หมอเขาก็บอกว่าไม่ต้องกินแล้ว คือเขาให้ลดยา แต่เราอะ เออไม่ใช่สิ เรากินไปสามเดือนเนาะ พอไป ตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมอเขาก็บอกกับเราว่า เออ งั้นเธอก็กินยา ครึ่งเม็ดละกัน เราก็เลยตัดสินใจงั้นไม่กินเลยดีกว่า จนถึงปัจจุบันก็ไม่มีปัญหาก็หายแล้วนะคะ แตงกวา แตงกวานี่ก็เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ ลองเข้าไปศึกษานะคะ เพจของหมอเขียวหรือว่าลอง search คำว่าเอ่ออาหารฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วมันมันจะช่วยปรับสมดุลของเรา โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเรานะคะ ที่อายุจะเข้าสู่วัยกลางคนหรือวัยทองนะคะ เรื่องผักผลไม้ความ balance ของการกินเนี่ยมันสำคัญมากที่สุด นะคะ มันเกี่ยวกับฮอร์โมน มันเกี่ยวกับอารมณ์ของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องปั่นแยกกาก น้ำผลไม้ หรือบางคนอาจจะมีแบบเครื่องปั่น mix อะที่ว่าเราเคยกินน้ำแข็งปั่นใช่ป่ะ น้ำแข็งแตงโมปั่นอะไรเงี้ย อย่างนั้นก็ใช้ได้นะคะ แต่อันนี้จะเอามาให้เป็นไอเดีย เราไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะคะ มีอันไหนใช้อันนั้น อย่างที่บอกไปว่า ความที่มีสุขภาพดี ไม่จำเป็นต้องใช้เงินแพง มีอันไหนใช้อันนั้น แต่ถ้าวันหนึ่ง เราพอมีทุนทรัพย์มันไม่เดือดร้อนเรา ซื้อเครื่องดีๆสักเครื่องนะคะ ไว้ใช้ดื่มได้ตลอด อันนี้แตงโมแตงโมอะไรปั่นได้หมดนะคะ อ่า เราก็จะดูนะคะ ผักเขียว กินให้มันเยอะๆ แต่บางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเบื่อที่จะนั่งเคี้ยวผักเขียวสดๆนะคะ เราก็เอามาปั่นเลย แยกกากจบผักชมผักชี อร่อยอร่อยนะคะ มี celery ก็ใส่ได้ อะไรก็ได้ที่ผักที่มันเอ่อ มันอยู่ต่อหน้าเราเนี่ย ปั่นเข้าไปเลยอ่ะ อ่า แล้วก็จะมีมะนาว อืม อันนี้มะนาวก็เป็นวิตามินซีแบบธรรมชาตินะคะ อันนี้นะ จะเสียงดังนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะ ใส่ไปแล้วนะปั่น แครอท แตงกวา แอปเปิ้ลเขียว เสร็จ มะนาวนะคะ ถ้าเมืองไทยนะ ถ้ามะนาวบ้านเราคือ บ้านเรามันมีมะนาวที่ดีอยู่แล้ว มะนาวเขียวอย่างเงี้ย ก็ซื้อใช้ไปหรือว่าที่บ้านใครมีสวนที่มีผักอะไรหลายๆชนิดนะเอามาเลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อขนมคะน้าอะไรเงี้ย คือไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรที่มันแบบแพงอ่ะ เออ เอาที่ว่ามัน ที่เราหาได้นะคะ กล้วยเกยอะไรก็แล้วแต่ อันนี้นะคะ เอาใส่อันนี้ดีกว่าเนาะ เราก็เทเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ มันก็จะสีเขียว ตัวเองก็จะเพิ่มน้ำเข้าไปนะคะ ถ้ามีสับปะรด มีแตงโม มีอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราเนี่ยก็จะปิดฝาแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ในตู้เย็น สามีเขาตื่นมา เขาก็เอามาดื่ม นะคะ ตัวเราเราก็ดื่ม หลังจากนั้นเราก็ไปวิ่งมั่งออกกำลังกายอย่างอื่นมั่ง อันนี้คืออาหารเช้า ก่อนออกกำลังกาย หลังจากนั้นเราก็ดื่มกาแฟ อันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อน อืม มันเป็นส่วนผสมที่สุดยอด เขียวๆนี่มาจากผักใบเขียว เราไม่จำเป็นต้องนั่งเคี้ยวกินอย่างเดียว ปั่นเข้าไปดื่มเลยค่ะ ปั่นเข้าทุกอย่างนะคะ อ่ะ ตอนนี้ นี่แหละนะคะ อาหารสำหรับ สามี <laughs> เครื่องดื่มสุขภาพ เรามีสุขภาพที่ดี สามีเราก็มีสุขภาพที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ หนึ่งอย่างอะ พออย่างที่สอง เราจะทำอะไร เมื่อวานนี้ไปร้านตุรกีนะคะ ได้ผักนี้มานะ ทางกระจาด แล้วเราก็มีอะโวคาโดในตู้เย็นอยู่นะคะ เรา ก็มีขนมปังตุรกีนะคะ มันจะเป็นแผ่นแบบนี้ แผ่นใหญ่ๆหรือแผ่นแลบอะ แต่ว่าเขาทำสดนะคะ มันก็จะอร่อย ถ้าพวกเราเนี่ย เอ่อ พอมีเวลาหรือว่าว่างกันนะคะ เอ่อ ก็ทำกินเองที่บ้านก็ได้ แต่ว่ามันก็ออกมาแบบมันไม่นิ่มสักเท่าไหร่อะนะ เอ่อ แต่ว่ามัน มันก็กินได้หรือ เราไปซื้อขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะ มาหนึ่งแถว มาทำประกบอย่างนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไอเดียให้ดูนะ ว่ามันไม่ได้ยากแล้วมันแป๊บเดียวมากจริงๆนะคะ อ่าวันนี้นะคะ ก็จะมี ผักใช่ไหม เราจะผ่าอะโวคาโดก่อนละกันเนาะ อะโวคาโดเมืองไทยนะคะ หรือว่าที่บางประเทศเนี่ยโอ้โหถูกมากนะคะ อะโวคาโดถูกมากเมืองไทยนี่ลูกเบ้อเร่อเลยเห็นเพื่อนเขาประกาศขายกันนะคะ สองร้อยห้าสิบหนึ่งกระเช้านะ แล้วก็มาหั่นเป็นเสี้ยวๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยตักออกมาเลย เอามาวางไว้นะคะ คือเอาจริงๆนะตัวเองอ่ะจะไม่ค่อยถนัดเรื่องการเอ่อทำอาหารไทยสักเท่าไหร่นะคะ นานๆถึงจะฟุกทำอร่อยที มันมันเป็นที่ที่เพราะว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าอาหารไทยเนี่ยรสชาติอ่ะมันมันยากมันมันยากสำหรับเรานะการแซ่บการอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราทำไม่ได้อะ แต่อาหารง่ายๆเงี้ยเราจะทำได้ น้องๆบางคนเขาก็จะบอกมันง่ายจะตายที่อาหารไทยเออมันง่ายรู้แต่ว่าบางอย่างเราทำไม่ได้จริงๆเราก็ต้องยอมรับ ก็จะมีเห็ดแชมปิญองนะคะ เราก็จะหั่นเป็นแว่นๆบางๆนะคะ หั่นไว้มีสาม สาม สามอันมั้งหั่นให้หมดเลยแล้วกัน คือเมื่อเช้านี้สำรวจดูตู้เย็นนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็ผักอะไรก็ไม่รู้ซื้อมาจากตุรกีเห็นผักไปเขียวๆ สามีเขาก็ถามว่าเธอแน่ใจเหรอว่ากินได้ เพราะเขาจะกินแต่สปินัชแบบผักโขมอะไรเงี้ยที่เขารู้ๆว่านะ iceberg อะไรเงี้ย เราก็บอกว่ากินไปเถอะเธอ <laughs> ฉันว่ามันกินได้ <laughs> เขาก็บอกว่าเออถ้าหญ้าเยอะนี่เธอก็คงกินไปแล้วเนาะ ก็อาจจะใช่นะคะ อันนี้นะผักที่เหลือจากเอ่อที่เราปั่นใช่ไหมคะ ที่ไม่ใช่เราเหลือเราตั้งใจเก็บไว้ใช่ป่ะ เราก็เอามาตัดครึ่งเอาไว้อย่างนี้นะคะ ผักชี แล้วก็ผักชีลาว ใช่ไหมไทยหยิกๆเขาเรียกผักชีลาวใช่ไหม เราก็มาหั่นกันได้เลย แล้วแต่ว่าเราชอบขนาดไหนนะคะ คือบ้านเราอะเมืองไทยเนี่ย เราอะโชคดีหลายๆอย่างรู้ป่ะ อันนี้ปาปริก้านะคะ เหลืออยู่เสี้ยวหนึ่งนะ เราก็เอามากินซะ บ้านเราอะโชคดีอะที่อาหารการกินมันมีนะคะ แต่อยู่เมืองนอกเนี่ย ตัวเองก็จะพยายามจะกินในสิ่งที่หน้านั้นๆของเขามีนะคะ จะไม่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 ขวนขวายอะไรที่มันเยอะแยะมากมายที่ไกลตัวนะคะ แตงกวา แตงกวานะคะ เราก็จะหั่นเป็นเล็กๆบางๆนะ แบบลักษณะนี้นะคะ ก็จะพยายามกินให้มันแบบครบตามที่รู้สึกว่าตัวเองชอบที่จะไป เอ่อ ไปจ่ายตลาดนะคะ ไปซื้อกับข้าว แล้วก็ ไปดูตามร้านผักที่เขาแบบมีผักสดมาเยอะๆ เราจะเห็นเลยว่าผักเนี่ยหน้านี้มันมีอะไรออกมามั่ง เรากินเป็นมั่งไม่กินเป็นมั่งเราก็ลองซื้อมาชื่อของมันเนี่ยบางทีเรายังแบบ เรารู้สึกว่าโอ๊ยเสียเวลาฉันขี้เกียจจำ เออจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะคะ เพราะว่าเราเราก็ต้องใช้เวลาของเราไปทำอย่างอื่นเนาะ บางคนอยากเขาถามสามีเขาถามคืออะไรบอกไม่รู้ ก็จะเหลือชีสนะคะชีสก็เป็น butter cheese นะคะหรือว่า ก็เชดด้าอะไรบ้านเราก็มีก็ได้ เอามาสักแผ่นสองแผ่นนะคะเหลือสองแผ่นเราก็มาหั่นเป็นเสี้ยวๆเนาะ เราจะมีชีสอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบอะหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อ่า วางไว้นะคะ และอะไรกับหอมหัวใหญ่นะคะ เราก็เอามาครึ่ง เก็บเอาไว้ อีกนิดนึง เออ ถ้ามีไข่ต้มอกไก่ฉีก อะไรอย่างนี้ก็ได้นะไม่ไม่มีจำกัดหรือว่าจะเป็นถ้าใครแบบ ไม่กินเนื้อสัตว์ก็ เต้าหู้เอ่ยถั่ว นะคะถั่วต่างๆเอามาต้ม เอามาบดบดบด พอดีของตัวเองนะคะจะมี เอ่อเป็นเต้าหู้นะคะเต้าหู้ลมควันซื้อมา ก็ เอามาเป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะหรือว่าเทมเป้อย่างนี้ก็ได้นะคะอืม เอาง่ายๆนะคะเอาที่มันมีเลยไม่ต้องจำ จำเป็นเลยนะ ตอนนี้เราได้แล้วเห็นปะในระยะเวลาไม่เท่าไหร่เองนะคะ ได้ผักแล้วนะคะ โอ้ยแสบตา เราจะมาทำซอสกันนะคะ ซอส peanut butter นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้หรือว่าเราอยากจะทำกินเองโอ้ยแสบตา อันนี้นะคะจะเขาเรียกเป็น hoisin hoisin sauce เป็นของเวียดนามเราจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ hoisin เขาเรียก oil hoisin อ๋อ hoisin นะไม่รู้ภาษาไทย อืมอย่าไปสนใจเยอะ เราชอบเผ็ดใช่ไหมเราใส่พริกค่ะ เกลือ น้ำเปล่า มะนาว ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะคะ เราอะ เป็นคนชอบมีความใหม่ในตัวด้วยใช่ไหม เราก็จะเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เอาใส่เข้าไปนะ เพราะชอบในความใหม่ของมัน หลังจากนั้นนะคะ ใส่เครื่อง บดนะคะ ให้มันละเอียดมา โอ้ เดี๋ยวเราต้องใส่กระเทียมไปก่อนนะคะ กระเทียม อืม ถ้าสามีเราไม่ชอบหรือคนในครอบครัวไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ กระเทียม แต่ว่า เขาบอกว่ามันก็นะ เราก็ต้องกินแบบร้อนเย็นน่ะ คือความ balance เนาะ เรากินผักเยอะๆใช่ไหม ผักมันเย็นใช่ไหมฤทธิ์เย็น แต่ผักบางตัวจะเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ เช่นกระเทียมหอมหัวใหญ่ นะคะ เราก็ต้องใส่เพิ่มเข้าไปความเผ็ดความร้อนนะคะ อ่ะปั่นนะคะ บีบมะนาว ซอสของตัวเองชอบที่มันแบบมันจะ มีถั่วกรุบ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 อยู่นะ หอมมากเลยค่ะทุกคน อันนี้นะจะปั่นอย่างนี้นะคะ อืม โอเคโอเค เสร็จแล้ว แต่ถ้าพวกเราอยากจะใช้มายองเนส ง่ายๆเนาะ ก็ได้เหมือนกันนะ มายองเนสเอ้ย แล้วก็อะไรกัน อ๋อ หุยหอมมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะ อือหือ สุดยอดค่ะ มายองเนส ซอสพริก อย่างนี้ก็ได้นะ อ้าว เสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคน เราก็จะมาทำห่ออาหาร ที่เราได้กินหนึ่งมื้อโดยที่เรา ประหยัด แล้วก็สามีเขาก็ happy กับอาหารของเราด้วย สามารถที่จะให้เขาไปทานที่ทำงานหรือว่าเอาไว้สำหรับตอนเย็นนะคะ นี่นะแผ่นแป้งเบ้อเร่อเลย แผ่นแรปนะคะ วางกับเขียงเลยค่ะ เหลือ iceberg หน่อยนะคะ ก็เอามาใช้เลย วางนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย เห็นกันนะ ผักวางเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็ อะโวคาโด วางให้เรียงเข้าไปเลยนะคะ เห็นไหมมันไม่ได้ยากเลยเนาะ โอ๊ยร่วง แตงกวา เห็ด อาหารพวกนี้มันเหมาะกับหน้าร้อนนะคะ เพราะว่า หน้าร้อนเนาะร่างกายของเรามันต้องการความแบบ ความเย็นนะนะคะ อย่างเช่นถ้าเราหน้าร้อนเนี่ยทุเรียนมันออกใช่ปะถ้าเรากินทุเรียนเยอะๆนะบางคนน็อกเข้าโรงพยาบาลก็มีหรือร้อนในอย่างเงี้ย ก็ลองสังเกตดูเอานะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ ผัก ผักอะไรก็ไม่รู้เราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่ชีสนะคะ อือหือ น่ากินมาก เต้าหู้ใส่เข้าไปเลยค่ะ เนี่ยถ้าเราอยากจะใส่ข้าวอ่ะก็ได้นะ ใส่ข้าวใส่เอ่อ เส้นอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตัวเองก็เห็นว่ามันมีเอ่อ เนี่ยยังไม่ได้ใส่แครอทเลยนะ ช่างมันเถอะไม่ต้องใส่แหละอืม และเราก็นี่ค่ะ ใส่ซอสเข้าไปนะซอสเนี่ยโปะค่ะ โหมันอร่อยมากจะบอกให้ ชอบมายองเนสใช่ไหมใส่มายองเนสค่ะ ไม่สะใจกับซอสกับพริกใช่ไหมคะใส่ซอสพริกค่ะซอสพริกศรีราชาเนี่ยมันคู่บ้านคู่เมืองจริงเลยนะสุดยอด อยู่ที่นี่ก็ยังโชคดีนะคะ เราไม่กินซอสฝรั่งอ่าแล้วมีอีกเรื่องนึง อันนี้เป็นหอมทอดที่คนฝรั่งเนี่ยเขาจะกินใส่คนเยอรมันเขาจะกินโรยเอ่อใส่กับฮอทดอกใช่ป่ะแต่เราก็มาใส่ได้นะ อืม เสร็จแล้วนะจ๊ะม้วนค่ะมันจะอวบๆนิดนึงนะแรปของเรา มันแรปของเราเนาะ เพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ได้สวย เราต้องการไส้หนาๆใช่ไหม ห่อไว้นะคะ ไส้ทะลัก เอาจานมาจ้า แต่อย่างแรปนะคะถ้าพวกเราชอบที่จะแบบร้อนๆหน่อยๆนะ เราก็เอาไปพรมน้ำนะคะแล้วก็ใส่ไมโครเวฟนิดนึงหรือถ้าบ้านใครไม่มีใครใส่ไมโครเวฟนะคะก็ เอาไปจี้กับกระทะ ดูให้ดีๆนะคะ อันนี้คือ หนึ่งมื้อได้แล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าเทปนี้จะช่วยให้พวกเรามีไอเดียเกิดขึ้นมานะคะ ว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตง่ายๆของเรา ขอให้มีความสุขนะคะ ตั้งจุดมุ่งหมายขึ้นมา อะไรที่มันเป็นขยะของชีวิตก็ไม่ต้องเอามาคิดนะคะ อยู่แบบเบาๆสบายๆนะคะ และชีวิตของพวกเราจะมีความสุขสุขภาพดีนะคะ รักษาความ balance ของชีวิตนะคะ อะไรที่มากเกินไปน้อยเกินไปหย่อนเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกับการรักษา balance ในความร้อนความเย็นในร่างกายของเรา นะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบายค่ะ